ไปติดตามการฉีดวัคซีนโควิดในช่วงของเดือนรอมฎอนในพื้นที่จังหวัดสงขลากันบ้างค่ะ ที่จุดบริการวัคซีนโควิด สิบเก้า สนามกีฬาจิรัตนครอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ยังคงมีประชาชน walk in เข้ารับการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่เดินทางเข้ารับการฉีดวัคซีน เข็มกระตุ้น แล้วก็มีกลุ่มเด็กค่ะ อายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีด้วย ที่มาฉีดเข็มหนึ่งแล้วก็เข็มสอง เนื่องจากเป็นในช่วงของเดือนรอมฎอน แล้วก็ใกล้เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ด้วย จึงต้องการที่จะสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็ลดอัตราความรุนแรงจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะทางด้านนางสาวลักษณาขุนแก้วพาคุณแม่วัย เจ็ดสิบหก ปีนะคะมารับการฉีดวัคซีนเข็มที่สามค่ะ ก็บอกนะคะว่าเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจก่อนถึงเทศกาลสงกรานต์ เพราะว่าครอบครัวเนี่ยวางแผนที่จะเดินทางท่องเที่ยวหรือว่ากลับภูมิลำเนาด้วย ซึ่งคุณแม่ก็เป็นผู้สูงอายุ หากติดเชื้อก็เสี่ยงที่จะมีอาการรุนแรงหรือเสียชีวิตได้ จึงต้องดูแลแล้วก็พามาฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันไว้ก่อน ทางนี้ก็ได้มีการเชิญชวนผู้สูงอายุมารับวัคซีนเข็มกระตุ้นเพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ
ค่ะทางด้านของนางสาวสิยารัศวรรณก็ได้พาลูกชายวัย แปด ขวบมารับการฉีดวัคซีนเข็มแรก บอกว่ากังวลค่ะกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระบาดอยู่ในขณะนี้ จึงพาลูกชายมารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคค่ะ เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับครอบครัวและคนรอบข้าง ส่วนสงกรานต์ปีนี้ค่ะตนและครอบครัวยังไม่มีแผนที่จะเดินทางไปไหน ก็คงต้องรอในส่วนของสถานการณ์กันต่อไปค่ะ